สมุนไพรจิงจูฉ่ายครับ เช้านี้เราอยู่กันที่บริเวณแปลงปลูกจิงจูฉ่ายครับ จริงๆก็ไม่ใช่แปลงหรอกครับ มันคือพื้นที่ว่างใต้โต๊ะปลูกผักนะครับ ด้านบนจะเป็นโต๊ะปลูกผักใช่ไหมครับ ปลูกพวกผักสลัดผักเคล ส่วนด้านล่างอ่ะมันจะเป็นพื้นที่ชื้นๆเย็นๆนะครับ แล้วก็เป็นที่ร่มลำไร มันก็เลยเหมาะมากเลยสำหรับการปลูกผักจิวจูฉ่ายนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก ผมว่าคนส่วนใหญ่อาจจะยังไม่รู้จักนะครับ เพราะว่าผักชนิดนี้เป็นสมุนไพรจากประเทศจีนนะครับ ซึ่งบ้านเราก็เอามาปลูกกัน นิยมต้ม นิยมใช้ในการเมนูต้มเลือดหมูนะครับ จะมีสรรพคุณในการลดกลิ่นคาว เป็นผักที่ปลูกครั้งเดียวแล้วก็สามารถเก็บไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะเจริญเติบโตคล้ายๆกับเป็นรากเป็นเง่านะครับ แผ่กระจายไปทั่วบริเวณพื้นที่เราปลูกนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องปลูกอยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องนะครับ ปลูกแค่ครั้งเดียว ใครสั่งต้นกล้าไปปลูกเนี่ยก็ปลูกแค่ครั้งเดียวแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะแพร่กระจายไปเองนะครับ ชอบอยู่ในที่เรื่อชอบอยู่ในบริเวณที่ร่มรำไรนะครับ ชอบความชื้น ช่วงนี้แดดร้อนนะครับ รดน้ำตอนเช้าตอนเย็น ลำต้นของจิวจูฉ่ายนะครับ เขาจะเรียกว่าเป็นรากเป็นเง่านะครับ ส่วนนี้สามารถเอาไปปักชำนะครับ สามารถเอาไปปักชำแล้วก็ สามารถเอาไปปักชำในกระถางก็ได้ หรือว่าปักชำลงไปในแปลงโดยตรงก็ได้นะครับ แต่ช่วงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเอาไปปลูกนะครับ จะต้องดูบริเวณที่จะปลูกจะต้องไม่ใช่บริเวณที่น้ำท่วมนะครับ เป็นบริเวณที่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับ บริเวณบริเวณไหนที่มันแฉะเกินไปหรือว่าน้ำท่วมเกินไป มันก็จะอาจจะมีอาการแบบต้นเหลืองใบเหลืองได้นะครับ เพราะว่า รากของเขาขาดออกซิเจน แล้วก็ขาดธาตุอาหารนั่นเองครับ ส่วนบรรยากาศในการตัดนะครับ เราจะใช้เคียวในการเกี่ยวเลยนะครับ เกี่ยวออกมาเป็นเป็นก้านใบก้านใบนะครับ แล้วเราก็มาเลือกเอาว่าใบไหนเป็นใบที่มีตำหนิสีเหลืองแมลงหรือว่าโรคเข้าไปทำลายนะครับ เราก็จะคัดทิ้ง ขั้นตอนการเกี่ยวจิงจูฉ่ายนะครับ ก็จะรวบเลยครับ รวบแล้วก็เกี่ยวเลยครับ ใช้เคียวเกี่ยวข้าวนะครับ เกี่ยวขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปคัดเลือกกันในโรงคัดบรรจุอีกทีหนึ่งนะครับว่า จะมีใบไหนที่เป็นใบเหลืองมีเศษวัชพืชไหมนะครับ วิธีนี้จะทำงานได้รวดเร็วมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราตัดแต่งในแปลงปลูกเนี่ยมันก็จะช้านะครับ วิธีการนี้สามารถทำให้เราเก็บใบผักเคียวได้ครึ่งชั่วโมงนะครับ ครึ่งชั่วโมงได้ประมาณสิบกิโลกรัมเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มีออเดอร์จัดส่งให้กับลูกค้าที่กรุงเทพนะครับจำนวนสิบกิโลกรัม เวลาเราเกี่ยวใบจิงจูฉ่ายเสร็จนะครับ เราก็จะเหลือต้นตอแบบนี้ ต้นตอพวกนี้นะครับ สามารถถอนนะครับ ถอนขึ้นมาแล้วก็เอาไปปลูกต่อได้เลยครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ต้นกล้าจิงจูฉ่ายแล้ว ซึ่งหลังจากที่เราปลูกแบบนี้นะครับ ประมาณสักสองเดือนถึงสามเดือนนะครับ เราก็จะสามารถเก็บใบจิงจูฉ่ายเอาไปทานได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์จำหน่ายต้นกล้าจิงจูฉ่ายไว้ให้ในใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ ใครสนใจก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลย ใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับใบจิงจูฉ่ายก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยครับ เดี๋ยวจะส่งรายละเอียดให้ สามารถจัดส่งด้วยรถห้องเย็นนะครับ ส่งตรงถึงบ้านของลูกค้าเลยนะครับ